คุณผู้ชมคะและที่คุณผู้ชมเห็นไปนี่นะคะ นี่คือสุดยอดนวัตกรรมค่ะ และวันนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยเคยใช้ผลิตภัณฑ์มามากมายนะคะ ที่เขาบอกว่าไบโอนาโนปกติเราจะได้ยินคำว่านาโนนะคะคำว่าไบโอนาโนนั่นก็คือมีอณูที่เล็กกว่านาโนเข้าไปอีกนะคะ ในการดูดซึมเนี่ยแล้วการทำส่งผลให้ประสิทธิภาพนะคะ เวลาที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยหน้าตาเราก็จะดีขึ้นนะคะ ผิวใสขึ้นนะคะไม่ได้ว่าของริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำก็แล้วแต่นะคะ และที่สำคัญค่ะหลังจากเปิดตัวไปเนี่ยนะคะโอ้โห omni นะคะเป็น Talk of the Town มากๆ ในเหล่าเซเลบนะคะ หรือว่าดาราเนี่ยนะคะเขาใช้กันเยอะมาก จะใช้แล้วพูดยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชม วี ที อาร์ นี้กันค่ะ
หนาวจัดมันก็จะแบบว่าแตก
อืม
ครับ
ก็
เพราะมันชุ่มชื้นมาก
อืม
ชุ่มชื้น
ค่ะชุ่มชื้น
ใช่ครับ
เออก็ใช้ได้
ขนาดนี้ ขอดูก่อนเลยแล้วกันนะคะสำหรับตัวแรกนี่นะคะ
test ดู
นี่เป็นในเรื่องของกันแดดที่เมื่อกี้บอกไปนะ
ค่ะ
ใช่คุณเคยใช้ยัง
คะว่า เออฮะ
เคยใช้หรือยัง
ยังสิเนี่ยวันนี้แหละลองแน่นอน
จริงเหรอ
อ๋อ
คือว่าหนูเนี่ยนี่นะคะ
เดี๋ยวจะหายเลยแล้วก็ไม่เหนียว
คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ cream กันแดดทั่วไปเนี่ยนะคะ ที่เราทาทากันอยู่เนี่ยเชื่อว่ามันจะแบบลอยตัวคุณผู้ชมทาเสร็จปุ๊บหน้าจะขาวขาวแบบเหมือน cream กันแดดอยู่แล้วจะเห็นเลย แล้วก็พอใช้ไปสักพักเนี่ยสิวอุดตันก็จะเกิดขึ้นเนื่องจากค่ะ
ค่ะค่ะ อืม
มันไม่ซึมลงไปคำว่าไม่ซึมลงไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
นิ่ม
cream กันแดดตัวนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นนาโนซึ่งสามารถซึม แล้วก็ตอนนี้ที่สัมผัสได้มันคือแบบเหมือนมีฟิล์มบางๆมาเคลือบผิวฉะนั้นเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
อืม
คะกันแดดอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณผู้ชม
อ่ะและที่ชอบอีกอย่างนะคือมัน
ค่ะ
waterproof มันกันน้ำ
นี่ไง
พอพี่กระโดดลงทะเลก็ไม่เป็นไรก็ยังอยู่
ค่ะ ก็ยัง
อ่า
กับเรา
อยู่
ขึ้นมายังอยู่เหมือนเดิม
โอ้
โอ้โห
อยากสวยอยากหล่อ
ทุก
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รู้แล้วต้องอย่างนี้นี่เอง
ทุก
อ่า
หนูขอเลยละกันนะคะ
สถานการณ์
ตัวนี้นะคะหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เลยนะคะ
อืม ขอกันเลย
พี่
ครับ
ใต้
นัทพี่นัท
ใต้ตา
ตาที่บอกมี
ใต้ตา
ค่ะ
ทองนะคะไม่
ใช่ครับ
อืม
ได้เลยต้องลองดู อันไหนคะที่เมื่อกี้กดไปแล้ว
ดีมาก
อันนู้นปะคะ
ๆใช่ครับอันนี้
อ่านี่ฮะ
อ่าขอขอ
ค่ะ
ไม่ค่ะอยากได้จากมือ
อ๋อได้
โอ้โหย
นี่ คุณผู้ชมคะแอบนิดนึง
คือดีมากครับครับ
ค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมคะนี่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ครับ
ที่บอกว่าเป็นทองถ้าคุณผู้ชมดูจากทีวีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันอนูที่เล็กมาก
มันเป็น เป็นแบบว่าทอง
อืม
การที่มีอนูที่เล็กเนี่ยนะคะเพื่อคือการซึมซับที่ดี อย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเรื่องของอาการแพ้เนี่ยไม่มีอย่างแน่นอน ตรงนี้นะคะ
อืม
พอปุ๊บเนี่ย ทองมันก็จะซึมเข้าไปอุ้ยเหมือนลงน้ำหน้าทองแล้วพี่
ทุกทุกคนทาทามือหมดแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมือสวยกว่าหน้าแล้วทำยังไงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ มือตึงหน้าอืมอะไรอย่างนี้นะ
โอ้โห
ค่ะ
คะ อันนี้ก็คือใต้ตา
เราจะเล่า
รอบดวงตา
เล่าให้ฟังอีกนิดนึงเพื่อนพี่ที่อยู่เมืองนอกอะค่ะเขาก็มีสารพัด
จ้ะ
cream กันมาสู้กันใช่ไหมคะ
หนูคิดว่าพี่น่าจะภาคสองแล้วค่ะพี่
จริงเหรอ
เวลาไม่พอให้สำหรับพี่จริงๆคือ
เยอะ เขาเขาเขาลองใช้แล้วเขาบอกว่า
จริงไหมเพื่อนบอกว่าไงคะ
คือทุกวันก็มาขอใช้
อ๋อจะบอกเขาซื้อเถอะค่ะพี่บอกเพื่อนคนนี้นะคะ แนะนำว่าซื้อเถอะค่ะเพราะว่าของมันดีมาก
อืมอืม
แล้วมันก็ราคาพิเศษสุดๆเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
คุณอาร์ตเองก็ลองแล้วเหมือนกัน
ใช่ฮะลองใช้
คุณอาร์ตลองตัวนี้ใช่ไหมคะ
omni ครับตัว
ค่ะ
อ่า
นี้เลยฮะ
บำรุง
นี่เลยบำรุง
สุดยอดจริงๆนะ
นี่คือแบบ
มามา
แบบว่า
หน้าใส
นี่มานี่มานี่สุดยอดมานี่
หน้าชุ่มชื้นมาก
ปกติอะปกติผมเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆรู้สึกว่าไม่แพ้ครับปกติผมจะใช้เวชภัณฑ์มันจะกลางๆ
อ่าแล้วตัวนี้เป็นไง ค่ะ
ดู
ฮะมันจะไม่แพ้
ดู
ค่ะ
อะไรเลย
เป็นแบบว่าโบราณนิดนึงนะ
ใช่ไหมฮะก็แบบว่ากลัวแพ้ทุกอย่างฮะใช้
ค่ะเวชภัณฑ์ ค่ะ
อ่าอ่า
แบบมีแบรนด์ก็แพ้อะไรเงี้ยแต่ใช้ omni ก็รู้สึกว่า
อืม
หน้ากระชับ แบบเป็นคนแพ้ง่ายก็เด้ง
เด้ง
ค่ะ
ขึ้นมาจริงๆนะ
อืม
คุณผู้ชม
แบบเวอร์มาก
คือกลิ่นที่ได้รับเนี่ยมันธรรมชาติจริง มันรู้สึกผ่อนคลายเวลาเราทาเนี่ย
ค่ะ
อันนี้นี่วิธีวิธีการทาเช้าเย็นหรือว่าไงคะพี่
ก็เช้าเย็นค่ะแต่ว่าจริงๆจะแอบบอกว่าพี่ทาเฉพาะเช้าเพราะว่าตอนเย็นพี่
บอกนิดนึงเช้าเย็นที่พี่ใช้อยู่เนาะ พี่หลับ
พี่หลับเพราะพี่เหนื่อย
ไอ้มาเชื่อพี่ขนาดนั้นนะคะ โหแต่มันหอมมากแล้วก็สัมผัสนี้ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกนะคะ ต้องมาสัมผัสเอง มันจะนุ่มมาก
ค่ะ ใช่ใช่
ๆใช่ไหมนุ่มมากมายเลย
เออ มันจะนุ่ม
อืม
นี่คือครั้งแรกนะคะ แปลว่าใช้อย่างต่อเนื่องมันย่อมดีแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ
ใช้อย่างต่อเนื่องจะเป็นยังไงบ้างคะ ต้องติดตามภาคต่อไปป่ะคะ
ต้องดูภาคต่อไปฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
คือเรียกว่าทั้งชีวิตใช้มาหลายอย่างมากแต่ครั้งนี้ผมว่าน่าจะโอเคครับเป็นที่สุดครับ
อ่า
หยุดตรงนี้ที่เธอเลยอะไร
ค่ะ
ใช่ครับดีมาก
อย่างงี้ป่ะฮะ
งั้นให้พี่ตุ๊กฝากแล้วกันค่ะถึงเคล็ดลับของพี่ตุ๊กอยากจะฝากถึงผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะก็หลังจากที่ทดลองมาเยอะนะคะแล้วก็ผ่านสภาวะการณ์ต่างๆทั้งเครียดเอยแล้วก็ทั้งเอ่อสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างออกไปในแต่ละที่ที่พี่เดินทางไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็บอกได้เลยว่าแค่อันนี้นะคะไม่ผิดหวังค่ะแล้วเราก็ไม่ต้องแบบนึกถึงอะไรอีกแล้ว
ค่ะ ถ้านึกถึงนึกถึง
อยู่เลย เนี่ยค่ะของเราใช่
มา S Solution อ่า
ๆอ่า
นะคะ คำเดียวจบเลยแล้วค่ะสำหรับคุณนัทล่ะคะ
ก็เหมือนกันครับผมว่าใช้มาหลายอย่างแล้วก็รู้สึกว่าลองผิดลองถูกมาเยอะมากแต่ว่าครั้งนี้คิดว่าน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วจริงๆ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะ
เพราะว่าใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันดีมากครับ
ค่ะสำหรับคุณ
ค่ะ
ครบทุกอย่าง
อาร์ตค่ะ
ครับผมอาร์ตก็รู้สึกดีฮะรู้สึกดีมากๆนะฮะคิดว่านี่แหละใช่แล้ว
ค่ะ ค่ะ สำหรับมา
ครับ
และนี่คือความรู้สึกนะคะของแขกรับเชิญทุกท่านนะคะ ที่เราได้ไปสัมผัสมานะคะ ทุกคนเนี่ยบอกเลยค่ะว่ามาเนี่ยสุดยอดจริง ๆ แล้ววันนี้ค่ะเรามาตอกย้ำอีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งเป็นพิธีกรของเรานะคะ แต่ว่าอยู่สถานีมงคลชาแนลนั่นเองนะคะ ต้องขอต้อนรับน้องแนนค่ะ คุณกันกันนรีชลัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องแนนทำพิธีกรมานานหรือยังคะ
อุ้ยปีหนึ่งแบบว่ายังเป็นน้องๆพี่โออยู่เลย
ปีหนึ่ง โอ้ยไม่เป็นไรแต่อย่า
ขอดูดพลังขอดูดพลังหน่อยค่ะดูดพลัง
โอ้ยอย่าอย่าอย่ามาแย่งตำแหน่งพี่นะ <laughs> เอางี้ดีกว่าตัวเองเนี่ยทำอาชีพพิธีกรเรามีปัญหาอะไรบ้างที่เจอเจอ
อุ้ยเยอะเลยอย่างถ้าตอนนี้คุณผู้ชมดูทางดูที่ทีวียังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าปกติไฟเนี่ยมีแบบเป็นล้านดวง
ค่ะ ค่ะ โอ้ยไฟต้องเยอะมากคุณผู้ชมเพื่อให้เราสวย
ใช้ไฟเยอะมากใช่พอไฟเยอะเนี่ยมันก็มีผลทั้ง
ค่ะ
ยู วี เอ ยู วี บี ทำลายหน้าเราใช่ไหมคะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีแสงแดดอีก
ค่ะ อืม ค่ะ
ล่าสุดแนนไปเป็นพิธีกรที่เอองานบอลลูนที่พัทยา
ค่ะ
งานบอลลูนมันเป็นแบบว่างานกลางแจ้งอะค่ะพี่โอก็ต้องแบบว่าตากแดดตากลมตลอดเวลากลับมาก็คือแบบหน้าคล้ำเลย
ค่ะเอาดอ อืม โอ้โห ตอนนั้นยังไม่เจอผลิตภัณฑ์ดีๆใช่ไหม
ใช่ยังไม่เจอ
อ่าแล้วตอนนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นเอาคล้ำล่ะ แล้วก็มันมีเรื่องของ คือฝ้าอาจจะยังไม่เกิดแต่เราเนี่ยต้องป้องกันไว้
เอาฝ้ายังไม่เกิด ใช่แต่มีกระแน่นอนค่ะ
ค่ะ เพราะโดนแดด
ฝ้าฝ้ามันคือการสะสมของกระใช่ไหมพอแบบว่ากระสะสมไปเยอะก็ค่อยเป็นฝ้าแนนนี่ก็คือหน้าคล้ำพอหน้าคล้ำเสร็จก็เริ่มมีกระ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเออเมื่อผิวขาดความชุ่มชื่นนะคะมันก็รู้สึกแห้งเวลายิ้มก็รู้สึกแบบโอ๊ยตึ
อือฮึ ต
ึงๆเริ่มกลัวจะมีริ้วรอยเริ่มกลัวมาก
งๆอายุเท่าไหร่โทษทีตอนนี้
ยี่สิบสี่
เฮ้ยยังเด็กอยู่แต่ว่ามันไม่ได้คือบางคนรู้สึกว่าอายุยังน้อยเลยไม่ค่อยป้องกัน
ไม่ได้ไม่ได้ ใช
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเลยมาแนะนำกันในเรื่องของการป้องกัน
่ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
นะคะ ก่อนนี้ไปลองอะไรมาบ้างคะก่อนที่จะมาเจอีมา
อุ้ยม มีแบบว่าแบรนด์ดังยี่ห้อหนึ่งซื้อทั้งเซตอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโทนเนอร์ cleanser หรือว่า moisture ใช้หมด
อืม ค่ะ
แต่ก็แบบ รู้สึกไม่เห็นแตกต่างเลยมันเป็นแค่แบบคำโฆษณาหรือเปล่าอืม
อืม อ๋อด้วยแบรนด์นะ
หลังจากนั้นก็แบบอืมรู้จักเพื่อนเพื่อนก็แบบเป็นแอร์นู่นนี่นั่นเยอะไหนจะพี่ชายไหนจะคุณนายอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่เขาเป็นแอร์เป็นสจวตใช่ไหมคะเขาบินไปทั่วโลกเลยเขาก็จะรู้ว่าตัวนั้นดีตัวนี้ดีแล้วเขาก็ได้แบบว่านำประสบการณ์ทั้งหมดรวบรวมแล้วก็เนี่ยมาเป็น omni เลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ไอ้ดีแต่ละที่เนี่ยแล้วมารวมอยู่ใน omni เลยใช่ไหม่คะตัวนี้มันดียังไงบ้างไหนลองแนะนำให้พี่ฟังหน่อยสิคะ
ใช โอ้โห
ค่ะ
จะพูดเลยหาว่าน้องเมานะ
โอ้โอ้นิดนึงนิดนึงพี่อยากรู้มากเลย
คือแบบว่าได้ความชุ่มชื่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยแนนไม่อยากจะพูดเลยว่ามันเลิศมาก
อ่าหนูใช้ครั้งแรกรู้สึกยังไงแนนรู้สึก
ชุ่มชื่นคือแบบว่าพอแนนทาเนี่ยหลังจากที่เราแบบไปประสบปัญหาเยอะแยะเนี่ยพอเรามาทาปุ๊บรู้สึกเอ้ยผิวหน้ามันนุ่มนะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
มันซึมเร็ว
ครั้งแรกที่รู้สึกหน้านุ่มและความชุ่มชื้นเกิดขึ้น
ใช่นุ่ม นุ่ม อ่าใช่มาแล้วหน้าแบบว่าด้านด้านก้านก้านๆนะเริ่มกลับมาเฮ้ยรัศมีแล้วมาแล้วเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ อืม เออเออแปลว่าหลังจากที่เราโดนแดดเนี่ยคือผิวเราเนี่ยคือจะแบบเหมือนแห้งเวลาเราทา
ค่ะ
cream อะไรก็แล้วแต่มันจะไม่ดูดซึม
ถูกต้อง
พอเจอ omni เข้าไปโอ้โหหยุดเลยนะ
ใช่มาเลย
ครั้งแรกมันรู้สึกอย่างนั้นแล้วยังไงต่อคะหลังจากนี้นี่เนื้อ cream เป็นแบบนี้
เออแล้วแบบว่า
หอม
แต่ตอนแต่ตอนนั้นใช้นั่นยังไม่บอกใครนะคะคือแบบว่าเราจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าเราจะใช้
ค่ะ
cream อะไรอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกคนอื่น
ค่ะ อ๋อให้เขามาทัก
ใช่ให้เขามาทักนั่นแหละ
โอ้ยเลิ
คือถ้าเขามาทักมันแสดงว่ามันได้ผลไง
ศ มองไม่เห็น ค่ะคือแปลว่าตอนนั้นหนูไม่ได้บอกใคร
อ่า ใช่ไม่บอกใคร
ใช้ไปนานแค่ไหนแล้วมีคนมาทักเราคะ
อุ้ยไม่นานค่ะไม่ถึงอาทิตย์
สิ
อืม
เห็นถึงความแตกต่างแป๊บเดียวเองนะเนี่ยไม่หรอกคือนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกไปนะคะว่าความชุ่มชื้นเนี่ยมันจะได้เราจะรู้สึกด้วยตัวเอง
ใช่ใช้ระยะไว้นานไม่นาน ค่ะ
นะคะหลังจากที่เราได้ใช้หลังจากนั้นพอเขามาทักว่ายังไงคะ
ก็บอกเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมแบบว่าหน้ากลับมาใสเร็วขึ้นหลังจากนั้นที่ไปพัทยาก่อนหน้านั้นแบบว่ายังหน้าหมองโดนของหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เยอะ
อืม ค่ะ เออ อ๋อคล้ำๆอะไรประมาณนั้นพอนี้ใช้ไปก็แบบว่ามีเพื่อนมาทักแล้ว
อืม ใช่ค่ะ ใช
หลังจากนั้น่เนี่ยในเรื่องของการกันแดดถูกต้องไหมเราก็จะจะเป็น
อืมโอ้โหถูกต้องใช่จำเป็น
ยังไงฮะอีกหนึ่งตัว
กันแดดเนี่ยนอกจากที่เราจะทำงานสู้แสงสู้ลมสู้ฝนใช่ไหมคะพิธีกรอย่างเราแนนชอบช้อปปิ้งแล้วแบบว่าแหล่งช้อปปิ้งแนนนะไม่ใช่พารากอนมันไฮโซเกินไปนะชอบแบบว่าสำเพ็งใช่สำเพ็งอย่างนี้จตุจักรใบหยกอย่างนี้
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ จตุจักรอะ ค่ะ โอ้ยมันสสนุกนะคือเดินเดินแต่ว่าไอ้ความสนุกเนี่ยเราก็ต้องป้องกันเพราะว่าแด่ดมันแรงมาก
ใช่มันสนุก ใช ใช่ค่ะการที่เราแบบว่าออกไปเจอแดดแรงใช่ไหมแล้วเราทาเอส
เนาะ นี่อีกหนึ่งตัว
พี เอฟ เยอะเนี่ยหน้ามันยิ่งเยิ้ม
ค่ะ ค่ะ
ได้ไงอะแบบว่าคนเยอะแยะให้เรามาทำหน้าเยิ้มหน้ามันตามท้องถนนไม่ได้
นี่ นี่แล้วดูเนื้อ cream ค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยเจอนี้เลยตัวนี้แบบว่าสุดยอดมากเพราะว่าเนื้อ
ค่ะ
cream เขาเนี่ยจะซึมเร็วมากแล้วเนื้อ cream บางมาก
โอ้โหอันนี้เนี่ยทาทุกวันคือพอได้จากคุณน้องไปนะคะหลังจากที่ไปเปิดตัวด้วยนะคะกลับมาเนี่ยนะคะคือทาแล้วแบบมันมันออกจากบ้านได้เลยอะ่ะ
ค่ะ อืมใช่
คือแบบว่าถ้า cream กันแดดทั่วไปที่คุณผู้ชมเคยลองก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมันจะต้องรอแป๊บหนึ่งเพื่อจะลงผลิตภัณฑ์อื่นทั่วไปแป้งเปิ้งยังไม่ได้
อืม ใช่ มันจะเหนอะกว่าจะรอซึมใช่ไหมคะเราต้องตบแป้งอีกหน้าแบบเวอร์มาก
เออ ใช่ และที่สำคัญคือพี่เป็นคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายแล้วมันจะอุดตัน
ค่ะ
cream กันแดดถ้าเลือกไม่ดีนะเคยซื้อแบบแพงมากเลยนะใช้ไปมันคือแบบโดนแดดแล้วเห่อขึ้นอ่ะเคยเจอไหมคือแบบหน้าขึ้นแดงๆแดงๆเต็มไปหมดเลยแนนเคยเจอปัญหานี้บ้างไหมคะก่อนที่ยังไม่เจอมานะ
เป็นยังไงบ้าง ค่ะ แน่น่ะ อุ้ยแนนแบบว่าพวกกันแดดเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะแต่แบบว่าจะมีพวกหน้าเหนอะเลยแต่พวกแพ้ไม่มีเพราะว่าแนนบอกว่าหน้าด้านนิดนึง
อืม โอ้ยไม่หรอกแต่ว่า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
หลายๆคนอาจจะสงสัย